เราก็มีกรรมกร เราก็มีกรรมกรช่วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์
พื้นนากว่า แปดหมื่น ไร่ในอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาศึกษาดูงานเชิงเกษตร โดยเฉพาะเพื่อมาศึกษาเรื่องการปลูกข้าวโดยวิธีล้มตอซัง ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวนาไทยในตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้วนี้ เมื่อเดินทางไปถึงตำบลระแหง นักท่องเที่ยวจะได้รับการต้อนรับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลระแหงก่อน เพื่อทำความเข้าใจก่อนเข้าศึกษาดูงานในพื้นที่จริง โดยจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับคุณละเมียด ครุฑเงิน เกษตรกรคนแรกที่ค้นคิดวิธีการปลูกข้าวแบบล้มตอซัง ซึ่งคุณละเมียดจะพาคณะนักท่องเที่ยวเข้าไปสู่พื้นที่นาในตำบลระแหง และอธิบายถึงวิธีการปลูกข้าวแบบล้มตอซัง ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ถึงไร่ละ เก้าร้อย บาท คุณละเมียดบอกถึงที่มาของการปลูกข้าวด้วยวิธีนี้ว่า หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวที่ปลูกแบบนาหว่านน้ำตมแล้ว จะมีต้นข้าวที่แข็งแรงงอกขึ้นมาจากรอยล้อรถเกี่ยวข้าว ที่ย่ำตอซังจนราบไปกับพื้นดิน เขาจึงคิดว่าจะทำให้ข้าวงอกจากตอซังทั้งผืนนา จึงทดลองเกลี่ยฟางให้กระจายทั่วนา และประดิษฐ์ล้อรถไถเพื่อย่ำตอให้ราบเสมอกัน และประสบความสำเร็จดีจากการปลูกข้าวโดยวิธีนี้ และผลผลิตข้าวของเขายังเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ได้เพียงไร่ละ สามสิบถึงสี่สิบ ถัง ก็กลับได้ข้าวเพิ่มขึ้นเป็นไร่ละ หกสิบถึงหนึ่งร้อยสาม ถังเลยทีเดียว
หนึ่งเราไม่ต้องไถพรวนดิน สองเราไม่ต้องใช้ข้าวปลูก สามเราไม่ต้องใช้ยาคุมวัชพืช สี่เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าเพลี้ยไฟห้าเราไม่ต้องใช้ยากำจัดหอยเชอรี่ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือฟาง ฟางข้าวเมื่อมันผุลงไปแล้วเนี่ยเป็นปุ๋ยในดินอย่างดีเลย
นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นนั่งบนรถไถย่ำตอซัง เพื่อสังเกตการย่ำตอซังได้อย่างใกล้ชิด ทำให้เข้าใจได้ว่าการปลูกข้าวแบบนี้ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนเมล็ดพันธุ์ข้าว และลดขั้นตอนการผลิตแล้ว ยังเป็นการช่วยปรับปรุงดิน เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยฟางข้าวที่ย่ำลงในนาได้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในดินได้อย่างดี และด้วยภูมิปัญญาของคุณละเมียดนี้ ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อจากกรมส่งเสริมการเกษตร ให้ได้รับปริญญาเกษตรศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมทั้งได้รับความช่วยเหลือจากสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี ที่ได้สนับสนุนเมล็ดข้าวพันธุ์ดีให้กับเขา และให้ความร่วมมือที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับเกษตรกรคนอื่นๆ จนในขณะนี้ พื้นที่นาในจังหวัดปทุมธานีกว่า แปดหมื่น ไร่ ได้ทำนาแบบล้มตอซังถึง เจ็ดหมื่น ไร่ รวมทั้งเกษตรกรในจังหวัดต่างๆ ก็หันมาทำนาด้วยวิธีนี้เป็นจำนวนมาก
ก็ดีใจอยากให้เขาได้ ความรู้จากข้าวล้มตอซังไปเยอะๆอ่ะ คือว่าจะได้ได้ทำแพร่หลายออกไป เพราะว่า มันมีประโยชน์กับดินด้วยแล้วก็ได้ผลผลิตไม่ต่ำจากนาหวานน้ำตมด้วย
หลังจากได้ศึกษาดูงานการปลูกข้าวแบบล้มตอซังอย่างละเอียดแล้ว นักท่องเที่ยวยังจะได้แวะไปเที่ยวชม และศึกษาดูงานการทำสวนสมุนไพรที่วัดเจดีย์หอย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วย โดยวัดนี้เป็นวัดที่ได้มีการขุดค้นพบเปลือกหอยนางรมยักษ์โบราณ เป็นจำนวนมากมายมหาศาล และได้นำมาสร้างเป็นเจดีย์เอาไว้ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปอยู่แล้ว เพราะนอกจากจะได้ชมเปลือกหอยยักษ์แล้ว วัดนี้ยังมีการอบตัวสมุนไพรและนวดแผนโบราณอีกด้วย
เราได้มีการประชาสัมพันธ์คือขยายให้เกษตรกรรู้ถึงว่า ในส่วนที่ดีมันคืออะไร คืออย่างน้อยเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ลดต้นทุนการผลิต แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนี้เราเริ่ม นโยบายในเริ่มการใช้เกษตรอินทรีย์ เริ่มเข้ามาคือการปลูกพืชปลอดภัยจากสารพิษ หรือ Food Safety เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลดให้มีการใช้ปุ๋ยใช้สารเคมีนะครับ เป็นการพัฒนาควบคู่กันไปเลยกับการพัฒนาการล้มข้าวตอซังครับ
เกษตรกรผู้สนใจศึกษาดูงานวิธีปลูกข้าวแบบล้มตอซัง เพื่อลดต้นทุนการผลิต สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี หรือสำนักงานเกษตรอำเภอลาดหลุมแก้ว ซึ่งพร้อมเปิดรับเกษตรกรผู้สนใจศึกษาดูงานเป็นหมู่คณะได้ โดยการติดต่อนัดหมายล่วงหน้า
เราก็มีกรรมกร เราก็มีกรรมกรช่วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนาทรอนาทรพร้อมใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์ เฮ้ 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 เฮ้กสิกรกรรมกรสุขใจนิรันดร์